เยียวยาเกษตรกรเช็คด่วน สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Esan Zap ก็ยังคงเกาะติดความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร หลังจากที่ทำคลิปไปนะคะว่าทางธนาคารธกสจะมีการโอนเงินภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้ แต่ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มที่ตกหล่นทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งธนาคารธกสนะคะ ยังคงเดินหน้าลุยตรวจสอบสิทธิ์ในส่วนของกลุ่มที่เป็นเพาะปลูก สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ราย และกลุ่มที่ตกหล่นทั้งหมดรวมไปถึงกลุ่มที่อยู่ระหว่างการดำเนินการให้แล้วเสร็จนะคะ ภายใน สิบห้า สิงหาคมนี้ ซึ่งถ้ามองนะคะคุณผู้ชมสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร ดอทคอม งวดล่าสุดก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางธกสเนี่ยยังโอนให้กับเกษตรกรในส่วนของกลุ่มตกหล่นกลุ่มเพาะปลูกและก็กลุ่มที่ยังไม่สามารถตรวจสอบสิทธิ์และอยู่ระหว่างการดำเนินการได้นั้นนะคะ เสร็จสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นทางธนาคารธกสกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงขอขยายระยะเวลาให้กับเกษตรกรในกลุ่มนี้เพื่อทำการจ่ายเงิน โดยจะขยายไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งหมายความว่าอาจจะได้เงินในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าตามที่ได้นำเสนอข่าวไม่มีการบอกว่าหลังจากวันที่ สิบห้า จะมีการจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่ง เพราะวันนี้คุณผู้ชมที่อยู่ในกลุ่มนี้สามารถเข้ามาดูและติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap วันนี้กันค่ะ เอาละค่ะ เรายังคงติดตามแล้วก็ลุยตรวจสอบในส่วนของการเยียวยาเกษตรกร ดอทคอม สำหรับกลุ่มที่ตกหล่นนะคะ ล่าสุดนะคะ คุณผู้ชมทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ลุยตรวจสอบสิทธิ์ในส่วนของเกษตรกรจำนวนกว่า สามหมื่นแปดพันสามร้อย เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด รายนะคะ แล้วก็กลุ่มตกหล่นอีกแสนกว่ารายนะคะ แล้วก็ไม่สามารถขึ้นทะเบียนรวมไปถึงอยู่ระหว่างการดำเนินการ โดยจะดำเนินการเสร็จสิ้นให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ หลังสสชนะคะ ไฟเขียวขยายระยะเวลาการจ่ายเงินเยียวยาค่ะ มาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรในครั้งนี้นะคะ ทางธนาคารธกสได้โอนเงินให้กับเกษตรกรไปแล้วทั้งหมด สาม งวด แต่ยังคงเหลือเกษตรกรที่อยู่ในส่วนของกลุ่มตกหล่นที่ไม่สามารถโอนเงินได้นะคะ ซึ่งสำหรับความคืบหน้าล่าสุดในกลุ่มที่ตกหล่นที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียน รวมไปถึงอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งเหลืออีกประมาณ สาม วันเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมว่าตามแผนที่สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติ หรือรวมไปถึงการขยายระยะเวลาการตรวจสอบถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ อย่างไรก็ตาม รายงานข่าวจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ เปิดเผยว่าขณะนี้ค่ะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบรายชื่อของเกษตรกรที่คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ หลังจากนั้นข้อมูลที่แล้วเสร็จก็จะดำเนินการส่งให้กับทางธนาคารธกสนะคะ หมายถึงว่าส่งรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ในส่วนของกลุ่มตกหล่นกลุ่มเพาะปลูกอยู่ระหว่างการดำเนินการรวมไปถึงบัญชีต่างธนาคารเนี่ยค่ะส่งไปให้กับทางธนาคารธกสเพื่อให้ทางธนาคารธกสนะคะดำเนินการโอนเงินโดยการจ่ายคือจ่ายรวดเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะคะ การขยายระยะเวลาในการโอนเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรครั้งนี้ เนื่องจากว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะคะ ได้ส่งหนังสือไปถึงสำนักพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติ หรือว่าสสชนะคะ เพื่อขอขยายระยะเวลาการจ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกรที่ไม่สามารถลงทะเบียนในส่วนของอ่าเกษตรกรได้และก็อยู่ระหว่างการดำเนินการเนี่ยค่ะ เพื่อปรับปรุงทะเบียนให้เสร็จสมบูรณ์ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาจำนวนกว่า สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ราย รวมถึงกรณีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการแต่ยังไม่สามารถโอนเงินให้ได้ทันทีภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นนะคะ โดยได้ขยายระยะเวลาจาก สามสิบเอ็ด กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ และจะจ่ายรวดเดียวเลย ซึ่งหมายความว่าเกษตรกรเนี่ยที่ได้รับสิทธิ์ตรวจสอบสิทธิ์ของท่านก่อนชวดสิทธิ์นะคะ เพราะว่าทางอีสานแซ่บได้ทำคลิปและก็เตือนกับพี่น้องที่ได้รับสิทธิ์ให้ตรวจสอบสิทธิ์เพื่อที่จะไม่ได้เสียสิทธิ์ของท่าน เพราะว่าข้อมูลนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รายชื่อเรียบร้อยแล้วก็จะส่งให้กับทางธนาคารธกสเพื่อดำเนินการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรให้ให้ทันที โดยเกษตรกรสามารถได้รับเงินรวดรวดเดียวเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ในส่วนของการโอนเงิน หรือตรวจสอบสถานะว่าท่านผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์หรือเปล่าสำหรับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับสิทธิ์อย่าชะล่าใจต้องตรวจสอบสิทธิ์ของท่านว่าผ่านเกณฑ์ได้รับสถานะหรือไม่นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านอาจชวดสิทธิ์นะทางธนาคารธกสเขาโอนรวดเดียวเลยนะคะ ถ้าเพราะว่าขอขยายระยะเวลาแล้วจากวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมมาถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะสำหรับคลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารมาฝากถึงความคืบหน้าเยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ให้กับพี่น้องชาวอีสานแซ่บทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานแซ่บนะคะ จะเจอกันในคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ